ซึ่งนามาซึ่งโรคต่างๆหลายคนเนี่ยเราเคยเป็นบ้างไหมที่มีคําถามมาถามพี่ปราเลยว่าพี่ปราทําไมมันชาชาปลายมือปลายเท้าชาที่หน้าชาทั่วตัวมันเกิดจากอะไรสาเหตุอะไรที่ทําให้เกิดวันนี้หลังจากฟังคลิปนี้แล้วซึ่งพี่ปรานําประสบการณ์และความรู้จากการที่ดูแลคนไข้การให้ความรู้กับนักศึกษาต่างๆ มาอยู่ในคลิปนี้นำความรู้นี้ไปใช้เพื่อที่เราจะได้รู้สาเหตุและป้องกันตัวเองได้อย่างถูกต้องแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดทูกใจกดติดตามช่องยูทูปเพจที่ฟิชเพจที่ฟิชบายพี่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์เรวเรามาฟังเราจะทำยังไงเราจะรู้สาเหตุยังไงว่าทำให้เกิดอาการชาซึ่งอาจจะนำมาซึ่งโรคไรนั้นมีอะไรบ้างโอ้โหพี่ปราหนูมีอาการชาค่ะเคยรู้สึกแบบนี้เลย รู้สึกว่ามือเท้ามันชารู้สึกผิวหนังนานๆอุ้มันเป็นปืนๆยิบๆซาๆเหมือนเข็มทิ่มปวดแสบปวดร้อนมากเลยเสียวคล้ายไฟช็อตหรือแม้แต่การสูญเสียความรู้สึกอันนี้พี่ปราบอกเลยอาจจะเป็นอาการของโรคหรือเป็นสัญญาณเตือนของโรคบางชนิดข้อถัดมาก็คือบางครั้งนั่งไข่ห้างนานๆหรือว่าเราทําอะไรนานๆหุ้งมันมันชาพี่ปลามันไม่รู้ตัวเองหรือว่าเป็นอะไร อย่าจะรู้แล้วก็อย่าจะรีบรักษาถ้ามันเป็นอันตรายอย่างที่พี่ปราบหลายคนนั่งคุ้ยขาการใช้มือทำงานคอมพิวเตอร์ตลอดทั้งวันหรือเล่นโทรศัพท์นานๆการถือของหนักหรือนักกฬาที่ต้องใช้มือหรือข้อมือเป็นหลักอาจต้องระวังภาวะการกดทับของเส้นประสาทที่ทำให้มีการอ่อนแรงหรือไม่กล้ามเนื้อรีบได้อู้โอยและยิ่งถ้าเรามีอาการชาที่ต้องรีบไปพบแพทย์คืออาการชาที่มากกนเรื่อย อาการชาร่วมกับอาการอ่อนแรงอาการชาที่มีการผิดรูปหรือมีแผลร่วมด้วยอาการชาร่วมกับมือเท้าร้อนหรือเย็นปกติพิปรามบ,บอกเลยนะว่าอาการชาเกิดขึ้นในทุกส่วนของร่างกายแต่ที่พบได้บ่อยคือบริเวณมือและเท้าเช่นมือชาเท้าชาชาปลายนิ้วมือโดยลักษณะของอาการชาอาจเป็นได้ทั้งสูญนเสียความรู้สึก รู้สึกแบบผิวหนังเนี่ยนาะเป็นเปืนป้นๆหรือมีความรู้สึกที่แสดงออกมากกว่าปกติเช่นคันยิบๆซ่าๆเหมือนมันเข็มมันทิ่มมันแทงเหมือนไฟมันช็อตมันบอกไม่ถูกหรือว่าความรู้สึกของเราเป็นอย่างไรแต่บันชาทั่วตัวเลยพี่ป่า <S <S นอกจากนี้อาจเป็นอาการของโรคหรือสัญญาณแรกของโรคเช่นอาการชาจากการขาดวิตามินจากโรคเบาหวานอาการชาที่เกิดจากบางสาเหตุ ากทิ้งไว้อาจทำให้เกิดการเสียหายของเส้นประสาทอย่างเท้าโรนทาให้การรักษาห,หรือฟื้นฟูก,กลับมาต้องใช้เวลามากกว่าปกติมีคนถาม่เปลาหูแล้วหนูต้องรู้สาเหตุของการชาแน่นอนค่ะถ้าเรารู้เราจะได้ดูแลตัวเองได้ถูกถ้าเรารู้เราจะได้ป้องกันและปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องสาเหตุของอาการชามีดังต่อไปนี้ 1. อาการชาที่เกิดจากระบบประสาทส่วนกลางคือสมองหรือไขสันหลังเช่นโรคหลอกเลือดสมอง โดยตำแหน่งของอาการชามักเป็นด้านใดด้านหนึ่งของร่างกายพี่ปลาบอกเลยอาจมีอาการทางระบบประสาทอื่นๆร่วมด้วยเช่นอ่อนแรงทรงตัวลำบากโดยอาการมักเป็นฉับพลันทันทีหรือโรคปลอกประสาทส่วนกลางอักเสบบอกเลยว่าอาจจะพบอาการบวมตามตำแหน่งต่างๆของระบบประสาทที่มีการอักเสบมีอาการเกรง็งมีรีเฟกต์การตอบสนองไวกว่าปกติร่วมกับอาการชาได้หลายตำแหน่งของร่างกาย สองอาการชาที่เกิดจากระบบเส้นประสาทส่วนปลายมีอาการผิดปกติอันนี้เราต้องรู้ภาวะรากประสาทถูกกดทับจากกระดูกต้นคอเสื่อมหรือหมอนรองกระดูกเสื่อมภาวะการกดทับของเส้นประสาทในแขนขาโดยมักพบในตำแหน่งที่เส้นประสาทอยู่ตื้นและสัมพันธ์กับการนั่งหรือทำท่าเดินนานๆทำท่าทางใดๆซ้ำๆหรือมากเกินไปเช่นการนั่งไขว้าขา การใช้มือทำคอมพิวเตอร์ตลอดทั้งวันโดยใช้มือและนิ้วเล่นโทรศัพนนท์นานๆหรือของหนักๆน,นักกีฬาที่ต้องใช้มือหรือข้อมือเป็นหลักซึ่งอาจส่งผลให้มีการอ่อนแรงมีกล้ามเนื้อในรีบได้หากถูกกดทับน,น,นานๆการบาดเจ็บที่เส้นประสาทโดยตรงเช่ได้รับอุบัติเหตุทั้งนี้ขึ้นกับตำแหน่งของเส้นประสาทที่ถูกรบกวนด้วย โดยมักจะมีอาการชาแบบสูญเสียความรู้สึกและก็อ่อนแรงร่วมด้วยหรือในบางรายโรคทางพันธุกรรมโรคทางพันธุกรรมมีผลอย่างไรมีคำตอบโรคทางพันธุกรรมที่ทําให้เส้นประสาทหรือปลากประสาทส่วนปลายเสื่อมโดยผู้ป่วยมักมีประวัติคนในครอบครัวมีการเกี่ยวกับปลายประสาทมักมีการผิดรูปของเท้าหรือมือร่วมด้วยภาวะเส้นประสาทส่วนปลายเสื่อมมักมีความเกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยทางกายเช่น ปายประสาทอักเสบจะก็โรคเบาหวานหรือภาวะน้ําตาลในเลือดสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ที่ควบคุมระดับน้าตาลไม่ได้การติดเชื้อบานชนิดเช่นเชื้อไวรัสนูสวัสดโรคต่อมไรท่อเช่นภาวะต่อมเทวโรอเป็นพิษโรคไตเสื่อมการขาดวิตามินในผู้ที่ดื่มสุราต่อเนื่องหรือหลังอันนี้สําคัญมากๆหรือในการได้รับยาหรือสารังยา่างภูมิคุ้มกันแปรปรวนความเจ็บป่วยทางร่างกายที่รุนแรง หรือถ้าเราไม่แน่ใจยังอาจจะมีโรคที่เกี่ยวเนื่องกับหลอดเลือดส่วนปลายมีอาการผิดปกติและเมื่อหลอดเลือดส่วนปลายมีอาการผิดปกติแล้วก็จะทําให้เราเกิดอาการชาซึ่งมันมีรายละเอียดอย่างไรที่ปลายอยากจะให้ข้อมูลเพื่เราจะได้รู้สาเหตุที่ชัดเจน 3. อาการชาที่เกิดจากโรคของหลอดเลือดส่วนปลายเช่นการอุดตันของหลอดเลือดแดง พี่ปลาบ,บอกเลยทําให้การไหลเวียนเลือดแดงเพื่อนาเลือดดีมาเลี้ยงกล้ามเนื้อและเส้นประสาทส,ส่วนปลายลดลงนอกจากอาการชาบริเวณแขนขาแล้วยังมีอาการซีดลงอีกด,ด้วยเนื่องจากการไหลเวียนของเลือดแดงลดลงอุณหภูมิจึงลดลงปวดและคลําชีพจอบไม่ได้การอุดตันของหลอดเลือดดาทําให้การนํากลับของเลือดและของเสียลําเลียองออกไม่ได้มีความดันในแขนขาสูงขึ้นและรบกวนการนําเข้าของเลือดแดงมาเลี้ยง ซึ่งส่งผลต่อที่มาเลี้ยงเส้นประสาทในที่สุดโดยมักจะมีอาการแขนขาบวมสีคร้ำชาปวดอ่อนแรงได้ข้อที่4โรคกล้ามเนื้อเช่นโรคออฟฟิศซินโดมเนื่องจากขดเกร็งของกล้ามเนื้อต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อเส้นประสาทหรือการไหลาเวียนของเลือดไปยังเส้นประสาทอาจพบอาการชา 5. โรคข้ออักเสบอาการอักเสบของข้ออันนี้มีผลมาก และที่สําคัญที่พี่ปลายอยากจะเล่าให้ฟังเลยว่าหลายคนมักจะมีอาการชาคือพี่ปลามีเคสโรยา่างซึ่งพอเขารู้สาเหตุว่าเขาเกิดจากอะไรซึ่งเดิมตอนนั้นก็บอกปลายประสาทเขาอักเสบตอนนั้นก็ยังไม่รู้สาเหตุเลยว่าเกิดจากอะไรก็รู้สึกว่ามันชาปลายมือไปเท้าชาทั่วไปแล้วทํางานเหมือนไม่มีความสุขอันนี้สําคัญมากมา หลายคนเห็นว่าอาการชาไม่ใช่อาการสําคัญก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ไม่มาตรวจไม่มารักษาเมื่อการเป็นมากขึ้นถึงตอนนั้นต้องใช้การรักษาที่หนักขึ้นพี่ปลาอยากจะเน้นระยะวันนี้การให้ความรู้ในเรื่องสาเหตุของอาการชาต่างๆพี่ปลาก็ใช้ถ่ายทอดให้กับนักเรียนให้กับนะักศึกษาให้กับพยาบาลให้กับคนใกล้ให้กับญาติเพื่อให้เขากลับไปดูแลตัวเองว่าเขามีสาเห,เหตุเหล่านี้ไหมมีการเหล่านี้ไหมจะได้รักษาแต่เนิ่น คำถามที่พี่ปราย,ยากจะบอกทุกคนและนําไปใช้อาการชาแบบไหนที่เราต้องรีบมาพบแพทย์โดยทั่วไปอาการชาที่เกิดร่วมกับาการปวดมาทําให้ผู้ป่วยเกิดความรําคาญหรือรบกวนชีวิตซึ่งบอกได้เลยว่าหลายรายมีอาการไม่พึงประสงค์ถ้าเรามีอาการชาที่มากขึ้นเรื่อยมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นมีอาการในตําแหน่งอื่นๆเพิ่มขึ้นหรือตําแหน่งที่ต่อเนื่องกันอาการชาที่มีลักษณะว่าอ่อนแรง อาการชาที่มีการผิดรูปร่วมด้วยเราจะต้องรีบมาพบแพทย์ทันทีอย่าปล่อยไว้ซึ่งถ้าใครรีบไปพบแพทย์แล้วจะรักษาได้แต่เนิ่นๆและก็ไม่ทําให้การรุนแรงมากเกินไปถึงตอนนี้พี่ปราบบอกเลยทุกคนเอาความรู้นี้สาเหตุของการเกิดกระชันนําไปใช้แล้วบอกได้เลยว่าเมื่อมีการปกติเราป้องกันไว้แต่เนิ่นๆเราก็จะไม่ป่วยเป็นโรคที่รุนแรง แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันและมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่องยู u ูบเท็ดดี้ฟิชเพจท็ดดี้ฟิชบายพี่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปรายูทูบเ,เพื่อที่จะนําสิ่งดีๆนี้ไปใช้และอย่าลืมดูแลสุขภาพของเราเพื่อเตรียมตัว้าสู่พูดส่งยุคุณภาพพูดส่งัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปราเชื่อพี่ปรานะคะ